ก่อนจะไปดูเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจปากท้อง ขออนุญาตเรื่องสร้างสรรค์สักนิดหนึ่ง
ค่ะ
กรมราชทัณฑ์ได้ทราบว่าเปิดรับสมัครผู้พ้นโทษ ให้ไปทำงานเป็นพนักงานขับรถพนักงานทั่วไป พนักงานครูสอนนวดหรือครูสอนเสริมสวย สำคัญ จำกัดสิทธิ์เฉพาะคนพ้นโทษเท่านั้น
ค่ะคุณสมบัติ
พูดง่ายๆคือถ้าไม่เคยติดคุกสมัครไม่ได้
ใช่ค่ะคือต้องเป็นผู้พ้นโทษตามคำพิพากษาของศาลผู้พ้นโทษกักขังกักกันผู้ที่อยู่ระหว่างคุมประพฤติหรือว่าอยู่ระหว่างใส่กำไล EM ก็ได้นะคะผู้พ้นโทษต้องพ้นโทษไม่เกินระยะเวลา1 ปีนับจากวันที่รับสมัครค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้พ้นโทษสามารถสมัครเข้าทำงานตามโครงการนี้ได้ที่ศูนย์ประสานงานและส่งเสริมการมีงานทำของเรือนจำ
หรือทัณฑสถานทุกแห่งค่ะ
อันนี้ ผมถือเป็นเรื่องสร้างสรรค์มากนะ คือทางการเนี่ยถือว่าเป็นการให้โอกาสนำร่อง คนที่พ้นโทษเนี่ยเขาจะขาดโอกาสจริงๆในแง่ที่จะไปหางานหาการทำแล้วสุดท้าย ก็จะไปกระทำความผิดซ้ำ อันนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นแก้ปัญหา อย่างที่เราบอกไปอัตราเงินเดือนเบื้องต้นก็ 9,000 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ 9,000 บาท